สวัสดีครับ วันนี้พวกเราจะมา นำเสนอวิธีการ ออกแบบระบบไฟฟ้าในอพาร์ตเมนต์นะครับ ที่ผมเลือกมาเป็นอาคารอพาร์ตเมนต์นะครับ 3 ชั้น นะครับ นี่คือของแปลนของชั้นแรกนะครับ เป็นแปลนกำลังไฟฟ้านะครับ จะมีเต้ารับแล้วก็มีแอร์นะครับ นี่เป็นแปลนแสงสว่างของชั้นที่1นะครับ ก็จะมีแสงสว่างนะครับในห้องต่างๆ แล้วก็แสงสว่างของลาน จอดรถนะครับ อันนี้เป็น แปลนไฟฟ้ากำลังชั้นที่2นะครับ มีต้อนรับกับแอร์ครับ อันนี้ก็เป็น แปลนแสงสว่างของชั้นที่2นะครับ อันนี้เป็น แปลนไฟฟ้ากำลังของชั้นที่3นะครับ แล้วก็ แปลนแสงสว่างชั้นที่3นะครับ แปลนไฟฟ้ากำลังชั้นที่1นะครับ ผมจะเลือกเป็นห้องเล็ก2ห้องนี้นะครับ จะเลือกเป็นเต้ารับ 3 เต้านะครับ ต่อ1วงจรนะครับ ห้องนี้เป็น4เต้ารับนะครับของ1วงจรนะครับ แล้วก็แอร์จะมีห้องละตัวครับ ห้องนี้มี2ตัวครับ แสงสว่างนะครับ แต่ละห้องก็จะมี1วงจรนะครับ มีหลอดไฟประมาณนี้ครับ ห้องนี้มี3ดวง 3ดวง แล้วก็ห้องน้ำกับห้องด้านนอกมีอย่างละดวงนะครับ แล้วก็แสงสว่างของบันไดนะครับ แล้วก็แสงสว่างของ ลานจอดรถนะครับ ส่วนชั้นที่2นะครับ แต่ละห้องครับจะมีเต้ารับ4เต้ารับนะครับ เป็น1วงจร แล้วก็แอร์1ตัว แล้วก็เครื่องทำน้ำอุ่นห้องละ1เครื่องครับ ประมาณนี้ มีทั้งหมด9ห้องนะครับ แปลนแสงสว่างชั้นที่2ครับ ก็มี ห้องละ2วงจรนะครับ มี ไฟ5ดวงนะครับ แล้วก็ไฟของ ทางเดินนะครับ แล้วก็ไฟทางหนีไฟ แล้วก็หลอดไฟของ บันไดนะครับ จะมีตู้ LP2 นะครับ ชั้นที่2 ชั้นแรกเป็นตู้ LP1 นะครับ อยู่ตรงนี้ ชั้นที่3ครับ ก็จะเหมือนกันกับชั้นที่2เลยนะครับ เหมือนกันทุกอย่างเลยนะครับ ก็ต่างกันแค่จะมีตู้ LP3 ครับอยู่ตรงนี้ เรามาทำการออกแบบกันเลยนะครับ ชั้นที่1นะครับ วงจรแสงสว่างและต้อนรับนะครับ จะโยงไปยังตู้ Consumer Unit ของแต่ละห้องนะครับ เมื่อเราทำการคำนวณค่าต่างๆ ก็จะเลือก ประมาณนี้นะครับ ของแสงสว่างก็จะเลือกเบรกเกอร์เป็นขนาด 20ใช่นะครับ เป็นต้อนรับนะครับ เราก็จะเลือกสายไฟขนาด 4 นะครับ เพราะว่าเราไม่ทราบโหลดแน่นอนนะครับ เผื่อจะเป็นแบบ ใส่โหลดที่มันมี กำลังไฟเยอะๆอย่างนี้นะครับ เราก็เผื่อไว้ก่อนแล้วก็เลือกเบรกเกอร์ 20 ขนาดท่อครึ่งนิ้ว วงจรแสงสว่าง ก็มี 150 VA นะครับ เราก็จะได้เลือกสายไฟขนาด 2.5 สายกาว 2.5 นะครับ สายเลือกเบรกเกอร์ก็ 16 แอมป์ท่อขนาดครึ่งนิ้วเหมือนกันนะครับ เครื่องปรับอากาศ 12,000 BTU 1,500 VA นะครับ ก็ได้เลือกสายไฟขนาด 4 มิลลิเมตร สายกาว 2.5 มิลลิเมตร ตารางมิลลิเมตรนะครับ เลือก circuit breaker 20 แอมป์ท่อขนาดครึ่งนิ้วนะครับ เครื่องทำน้ำอุ่น 3,000 VA ใช้สาย 4 ตารางมิลลิเมตรนะครับ สายกาว 2.5 ตารางมิลลิเมตร circuit breaker 20 แอมป์นะครับ ขนาดท่อ 20 ขนาดท่อครึ่งนิ้วนะครับ เมื่อเราทำการรวมโหลดของในห้องหนึ่งนะครับ นี่คือโหลดของ 1 ห้องนะครับ ก็จะได้ เลือกสายที่เข้าตู้คอน sumer นะครับ ใช้สายขนาด 10 ตารางมิลลิเมตรครับ สายกาว 4 ตารางมิลลิเมตร circuit breaker 40 ขนาดท่อใช้ 3/4 นิ้วนะครับ เราก็จะนำ โหลด จะนำโหลดนี้ครับมาใส่ในตารางโหลดนะครับของตู้คอน sumer นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้เลย 5,750 VA นะครับ ต่อไปนะครับ เราจะนำตู้คอน sumer และวงจรย่อยต่างๆนะครับ มาต่อเข้าที่ ตู้ load center ของ ชั้นที่ 1 นะครับ เราก็จะได้วงจรใช้งานทั้งหมด 6 วงจรนะครับ Space Spare อย่างละ 2 นะครับ ตู้คอน sumer ของชั้นที่ 1 มี 4 ตู้นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ เราจะให้ spare 2 วงจรนะครับ วงจรละ 1,000 VA ก็จะได้ 2,000 VA ไฟของ บันไดแล้วก็ ทางหนีไฟแล้วก็ลานจอดรถก็จะเป็น 600 VA ครับ เต้ารับของข้างนอกนะครับเต้ารับแบบเต้ารับอยู่นอกห้องก็จะ 600 VA ครับ เผื่อไว้ รวมโหลดทั้งหมดได้ 26,200 VA ครับทำการหากระแส พิกัดแล้วก็ กระแส ของสายไฟครับ เราจะเลือก สาย 16 ตารางมิลลิเมตร สายกราว 6 ตารางมิลลิเมตรครับ เลือกใช้ Circuit Breaker 63 แอมป์ครับ ใช้ท่อขนาด 1 1 1 แล้วก็ 1 นิ้ว 1/4 นิ้วนะครับ นำโหลดต่างๆที่จะต่อเข้าตู้ load center ของชั้นแรกนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ครับ เราทำการ balance เฟสนะครับ ให้เฟส A เฟส B เฟส C มีค่า VA ที่เท่าๆกันนะครับ ไม่ต่างกันเกิน 40% ครับ ประมาณนี้ครับ ต่อไปครับของชั้นที่ 2 วงจรแสงสว่างและวงจรต้อนรับนะครับ เราจะเชื่อมโยงไปยังตู้ Consumer Unit ของแต่ละห้องครับ เดินสายไฟแบบกลุ่มที่ 2 ต้อนรับของแต่ละห้องมี 4 เต้าครับ 800 VA ทำการหาสายไฟก็ได้ 4 ตารางมิลลิเมตร 2.5 ตารางมิลลิเมตรครับ เซอร์กิตเบรกเกอร์ 20 แอมป์ใช้ท่อขนาดครึ่งนิ้ว วงจรแสงสว่างครับ 150 VA ต่อห้อง สายไฟ 2.5 ตารางมิลลิเมตร สาย ground 2.5 ตารางมิลลิเมตรครับ เซอร์กิตเบรกเกอร์ 16 แอมป์ใช้ท่อขนาดครึ่งนิ้ว เครื่องปรับอากาศนะครับ 12,000 BTU ใช้สายไฟ 4 ตารางมิลลิเมตร สาย ground 2.5 ตารางมิลลิเมตรครับเซอร์กิตเบรกเกอร์ 20 แอมป์ใช้ท่อขนาดครึ่งนิ้ว เครื่องทำน้ำอุ่นต่อห้องนะครับ 3,000 VA ใช้สาย 4 ตารางมิลลิเมตร สาย ground 2.5 ตารางมิลลิเมตร เลือกเซอร์กิตเบรกเกอร์ 20 แอมป์ใช้ท่อขนาดครึ่งนิ้ว รวมโหลดของ ตู้ Consumer Unit ต่อห้องนะครับ ก็จะได้ 5,950 VA ครับต่อห้อง ทำการหาสายไฟเลือก ใช้สาย 10 ตารางมิลลิเมตร สาย ground 4 ตารางมิลลิเมตร เซอร์กิตเบรกเกอร์ 40 แอมป์ ใช้ท่อขนาด 3/4 นิ้วครับ นำค่าโหลดต่างๆมาใส่ในตารางโหลดของตู้ Consumer Unit ของแต่ละห้องนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ นะครับ 5,950 VA ใช้ท่อ EMT ครับ แล้วก็นำตู้ Consumer ของแต่ละห้องนะครับของชั้นที่ 2 ไปต่อเข้ากับตู้ Load Center ของชั้นที่ 2 นะครับ มี 9 ตู้ครับ คูณ 9 ไปก็จะได้ ตู้ Consumer มี 9 ตู้ ก็จะเป็น 53,550 VA ครับ Space 2,000 VA Lighting เป็นไฟของทางเดินแล้วก็บันไดแล้วก็ ทางหนีไฟครับ 350 VA รวมโหลดทั้งหมดได้ 55,900 VA นะครับ ทำการหาสายไฟเราจะเลือกใช้ สาย 35 ตารางมิลลิเมตร สาย ground 10 ตารางมิลลิเมตรครับ เบรกเกอร์ 100 แอมป์ใช้ท่อขนาด 1 นิ้วครึ่งครับ แล้วก็นำโหลดของ ที่เราคำนวณมาใส่ ในตารางของตู้ load center ของตู้ที่ 2 ครับของชั้นที่ 2 ประมาณนี้ครับทำการ balance เฟส ให้ไม่ต่างกันเยอะจนเกินไปนะครับ ประมาณ 40% ประมาณนี้ ต่อไป ชั้นที่ 3 นะครับ วงจรแสงสว่างและวงจรต้อนรับครับ ของแต่ละห้องครับจะโยงไปยังตู้ Consumer Unit ของแต่ละห้องครับ เราทำการเดินสายไฟแบบกลุ่มที่ 2 ครับ วงจรต้อนรับครับ เลือกสายไฟขนาด 4 ตารางมิลลิเมตร สาย ground 2.5 ตารางมิลลิเมตร เซอร์กิตเบรกเกอร์ 20 แอมป์ใช้ท่อขนาดครึ่งนิ้ว วงจรแสงสว่างครับ เลือกสายไฟ 2.5 ตารางมิลลิเมตร สายดิน สาย ground 2.5 ตารางมิลลิเมตรครับ เซอร์กิตเบรกเกอร์ 16 แอมป์ใช้ท่อขนาด 20ใช้ท่อขนาดครึ่งนิ้วครับ เครื่องปรับอากาศ 12,000 BTU เลือกสายไฟ 4 ตารางมิลลิเมตร สาย ground 2.5 ตารางมิลลิเมตรครับ เซอร์กิตเบรกเกอร์ 20 แอมป์ท่อขนาดครึ่งนิ้วครับ ของเครื่องทำน้ำอุ่น เลือกสายไฟ 4 ตารางมิลลิเมตร สาย ground 2.5 ตารางมิลลิเมตร เซอร์กิตเบรกเกอร์ 20 แอมป์ใช้ท่อขนาดครึ่งนิ้วครับ และเมื่อรวมโหลดของ โหลดในห้องครับ เมื่อนำต่อเข้ากับ ตู้ Consumer Unit ก็จะได้ 5,950 VA ครับ ทำการหาสายไฟ เราจะใช้สาย 10 ตารางมิลลิเมตร สาย ground 4 ตารางมิลลิเมตรครับ เลือกเซอร์กิตเบรกเกอร์ ของตู้ Consumer Unit 40 แอมป์ครับ ใช้ท่อขนาด 3/4 นิ้วครับ นำโหลดของต่างๆ ต่อห้องในชั้นที่ 3 นะครับ มาต่อกับ เข้ากับตู้ Consumer Unit ของแต่ละห้องครับในชั้นที่ 3 แล้วก็ นำตู้ Consumer Unit แล้วก็ วงจรย่อยต่างๆนะครับ ที่อยู่ในชั้นที่ 3 ต่อเข้ากับ ตู้ Load Center ของชั้นที่ 3 นะครับ ชั้นนี้มี ห้อง 9 ห้องก็จะเป็นตู้ Consumer Unit 9 อันนะครับ 9 ตู้คูณกับนี้คูณกับจำนวนของ ต่อ 1 ห้องก็จะเป็น 53,550 VA ครับ spare 2,000 VA วงจรแสงสว่างของบันไดทางหนีไฟแล้วก็ทางเดินนะครับ 350 VA รวมโหลดทั้งหมดได้ 55,900 คำนวณหาสายไฟจะได้สาย 35 ตารางมิลลิเมตร สาย ground 10 ตารางมิลลิเมตร เซอร์กิตเบรกเกอร์เลือก 100 เมตรครับ ใช้ขนาดท่อเดินสาย 1 นิ้วครึ่งครับ นำโหลดที่เราได้มานะครับ มาใส่ในตารางโหลดของตู้ load center ของชั้นที่ 3 ครับ ทำการ balance เฟสต่างๆนะครับ ให้มัน ไม่ต่างกันเกินไป 40% ประมาณนี้เลยนะครับ ต่อไปนะครับ นำโหลดจากตู้ LP ของทุกชั้นนะครับ ต่อเข้ากับตู้ MDB ที่อยู่ชั้นแรกนะครับ เป็นตู้รวมทุกอย่างเลยนะครับ รวมของ อันนี้ของ ชั้นแรกนะครับ 26,200 VA ชั้นที่ 2 55,900 VA ชั้นที่ 3 55,900 VA นะครับ อันนี้เป็นของปั๊มน้ำนะครับ อันนี้เป็นของ spare นะครับ spare อันที่ 1 อันนี้ spare อันที่ 2 นะครับ ตามนี้ผมให้เผื่อไว้ขนาดไม่เท่ากันนะครับ ปั๊มน้ำเราใช้ circuit breaker 50 แอมป์ทริปนะครับ 100 แอมป์เฟรม ขนาดสาย 16 ตารางมิลลิเมตรนะครับ สายกราวด์ 6 ตารางมิลลิเมตร ขนาดท่อ 1/4 นิ้วครับ spare นะครับ เผื่อไว้ใช้เบรกเกอร์ 50 แอมป์ทริป ข้างล่างใช้ตัวเบรกเกอร์ 30 แอมป์ทริปนะครับ ทำการคำนวณหาสายของตู้ MDB นะครับ จะได้สาย 95 ตารางมิลลิเมตรนะครับ แบบควบแบบ 3 นะครับ ควบสาย แล้วก็ทำการคิดค่า demand factor นะครับ คูณ 0.65 ก็จะได้ค่าโหลด 116,025 VA นะครับ
ครับผม ต่อไปนะครับ จะเป็นแปลง single diagram ครับของอพาร์ตเมนต์นะครับ ซึ่งในส่วนนี้นะครับ จะเป็นส่วนของการไฟฟ้าของเขาจะมาทำเป็นไฟ3เฟสนะครับ อุปกรณ์ชิ้นแรกก็คืออุปกรณ์ของ drop fuse cut out นะครับ เป็นของตัว 50 แอมป์ 22 kV ครับผม เชื่อมกับตัว LA นะครับ ก็คือ Lightning คือกับดักฟ้าผ่านะครับผม เป็นมีหน้าที่ทำการลดแรงดันครับ ป้องกันอุปกรณ์ต่างๆ ที่จะความเสียหายต่ออุปกรณ์อย่างอื่นครับ ก็คือเป็นกับดักฟ้าผ่าทำการต่อลงกาวครับผม ซึ่งต่อมาจะเป็นสาย Overheat Line นะครับ เป็นมี3สายคูณ50นะครับผม เป็นชนิด SAC ครับผม ต่อมาจะเป็นหม้อแปลงนะครับ หม้อแปลง3เฟส 315 kVA ครับผม เป็น3เฟส แล้วก็ทำการต่อลงกาวครับ และต่อมานะครับจะเป็นสายไฟแรงดันต่ำครับ3สายครับผม คือชนิด4คูณ95ครับผม ซึ่งต่อลงมาจะเชื่อมต่อกับตู้ MDB นะครับ เข้ากับอพาร์ตเมนต์ครับผม ซึ่งต่อลงมาจะฟิวชนิดฟิว3คูณ6แอมป์ครับผม เชื่อมกับ Selector Switch ของโวลต์นะครับผม มีหน้าที่วัดโวลต์ครับผม ลงมาจะเป็นแรมนะครับ แรมก็คือมีหน้าที่เป็นไฟสถานะขึ้นแต่ละเฟสครับ ถ้าไฟมาจะเป็นไฟขึ้นของสถานะครับ ต่อลงมาจะเป็น main breaker ครับผม IC จะมากกว่าหรือเท่ากับ 30 KA นะครับผม ต่อลงมาจะเป็น CT นะครับ ตัว CT จะมีหน้าที่คือตัววัดกระแสครับผม แล้วก็เป็นตัวเปลี่ยนกระแสต่างๆ และลดกระแสครับผม จะเชื่อมกับselector switch ของแอมป์ครับผม แล้วก็ตัววัดกระแสแอมป์ครับ ลงมาจะเป็น main busbar นะครับ main busbar จะมีอยู่ 5 จุดนะครับ จุดแรกจะเป็น LP1 ก็คือของชั้นที่ 1 นะครับ LP2 คือของชั้นที่ 2 ครับ แล้วก็ LP3 คือชั้นที่ 3 ครับ แล้วก็จะมีตัวปั๊มครับผม ปั๊มคือตัวที่ 4 ของปั๊มน้ำของอพาร์ตเมนต์ครับ แล้วก็มี spare ครับ spare ของจะมีอยู่ 2 จุดครับ
ในส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนของ Riser Diagram นะครับ จะมีหม้อแปลง 315 kVA แล้วก็ตรงนี้จะเป็นสายดินนะครับ แล้วก็จะมีตู้ MDB ชั้น 1 ตู้ MDB ก็จะนำสายต่อเข้าที่ LP1 นะครับ จะเป็นสาย4คูณ16ทับ6 G Square Min เดินในท่อ EMT 1 1ส่วน4นิ้วนะครับ แล้วก็ plug-in 100 แอมป์นะครับ ชั้น 2 ก็จะมี LP2 นะครับ สายจากตู้ MDB ก็จะเป็น4คูณ35ทับ 10G Square Min เดินในท่อ EMT 3ส่วน4นิ้วนะครับ plug-in 100 นะครับ แล้วก็ชั้น 3 ก็จะเป็น LP3 นะครับ สายที่มาจากตู้ MDB ก็คือ4คูณ35ทับ10 G Square Min เดินในท่อ EMT 1 1ทับ2นิ้วนะครับ plug-in 100 นะครับผม